สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันในช่องเชนชอบรันนะครับ
เราจะพาท่านผู้ชมมาทำอะไรครับลูก
เราจะมาพาท่านผู้ชมนะคะมารีวิวบ้านของผมนะคะเพราะว่าทุกคนยังไม่เคยเห็นผมรีวิวบ้านของผมเลยใช่ไหมครับวันนี้เราก็ได้มาทำแล้วนะคะ
โอเคครับอย่างนี้เราไปดูบ้านน้องเชนกันดีกว่าบ้านน้องเชนเป็นยังไงไปเลยครับไป
ได้เลยค่ะไปเลย
เปิดประตูเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณรับแขกของพวกเรานะครับเอาไว้ต้อนรับแขกก็วันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเรียลลิตี้เลยนะที่เรามาถ่ายทำ ช่องเชนชอบรถกันหลังจากนั้นเราจะไปดูห้องรับแขกกันนะครับ
ไปเลยค่ะไปกันเลย อินไออินไอ
นี่ น้องเชน และมุมนี้นะครับก็คือภาพถ่ายของครอบครัวเรานะครับเราก็จะมีความทรงจำดีๆจะเป็นน้องเชนตอนเด็กแล้วก็เป็นคุณหมามีนะครับแล้วก็เป็นน้องเชนจบการศึกษา
ก็คือเรื่องของผม
แล้วก็เป็นน้องเชนที่ถ่ายที่โรงเรียนดาราวีนี่ก็เป็นภาพความทรงจำดีๆของครอบครัวเราครับมุมนี้นะครับก็เป็นมุม ที่เป็นมุมสบายๆของครอบครัวเรานะครับก็จะมานั่งดูหนังฟังเพลงกันแล้วก็นั่งคุยกันว่าแต่ละวันเราทำงานอะไรกันมาบ้างใช่ไหมครับลูก
ใช่ค่ะ
โอเคนี่ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่มีความทรงจำเยอะแยะมากมายนะครับตั้งแต่น้องเชนเป็นเด็กเล็กๆเลยก็จะมีถ้ากล้องแผ่นไปก็จะมีรูปในการที่เราเดินทางไปที่ต่างๆด้วย
เดี๋ยวน้องเชนจะพาไปดูข้างบนนะครับ
ไปแล้วครับ และนี่นะครับก็คือห้องนอนของน้องเชน
ใช่ค่ะ
เป็นมุมที่มีมุมอ่านหนังสือ นะครับมีมุมอ่านหนังสือด้วยแล้วมี ที่นอนด้วยนะครับก็เป็นมุมที่น้องเชนก็จะมาเล่นของเล่นนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตู้เสื้อผ้าแล้วก็เตียงนอนของน้องเชน
โชว์ของเล่นหน่อย
โชว์ของเล่นหน่อยนะครับหยิบของเล่นมาอันนึง นี่มุมเก็บของเล่นของเขา นะครับเขาก็จะมี ของเล่นที่เอาไปเล่นเองของเองคนเดียวด้วย และนี่ก็เป็นอีกห้องนึงนะครับที่เราครอบครัวจะใช้เวลาสำหรับการไหว้พระสวดมนต์ นะครับขอให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุขมากเลยสอนเขาตั้งแต่เด็กในเรื่องของการไหว้พระด้วยครับ แม่บ้านเขาจะเป็นคนที่ชอบเรื่องอะไรเกี่ยวกับ <laughs> walk in closet นะครับเขาก็จะชอบเรื่องการดีไซน์ของ furniture built in อันนี้ก็มาจากภรรยาเลยภรรยาจะชอบมากเรื่องของการทำตู้เสื้อผ้า กระเป๋าเดินทางนะครับผ้าห่มเรามองระยะไกลเลยครับว่าเราจะอยู่บ้านนี้ไปอีกนาน นี่ก็เป็นมุมที่สวยมากๆมุมนึงเลยครับเดี๋ยวไปดูกันต่อดีกว่า และนี่ก็คือมุมห้องนอนของผมกับภรรยานะครับก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่สร้างความสุขแล้วก็เป็นมุมพักผ่อนที่น่ารักมากๆเลยถ้าแพนกล้องมาดีๆก็จะเห็นบ้านเล็กๆที่อยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับเป็นบ้านน้อยของน้องเชน
และนี่คือบ้านของน้องเชนนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ดู บ๊ายบาย
<laughs>